บริเวณ บ้านเศรษฐี ที่ผู้ใจบุญ สร้างสิ่งดีๆ มีคุณธรรม นำพา ชีวิตให้ <coughs> พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ก็มีห้องสมบัติ ของเศรษฐี นั้นก็ ถือว่าเป็น เศรษฐีผู้ใจบุญที่ ดูแล ก็มารู้มาเห็นเข้าใจ ในความ ยิ่งใหญ่ ของ เศรษฐี ที่ มี ต่อพระพุทธศาสนาต่อ ศรัทธา ตั้งมั่น ในรัตนตรัยตั้งมั่นใน ความ เป็นชาวพุทธ ชาวพุทธเป็น พุทธบริษัท ที่ปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดอย่างตัวอย่าง สำคัญในการที่จะ สร้าง สั่งสม บุญบารมี เพราะการให้ทานการ รักษาศีลของเศรษฐี จึงเป็นเศรษฐีผู้ ใจดีใจบุญ สร้างวัดเชตวัน แล้วก็ ทำโรงทานแจกคนยากไร้ จนทำให้ เรียกว่าอนาถ บิณฑิกะคือก้อนข้าวให้ก้อนข้าวแก่ คนยากไร้ เป็นผู้ที่
อาจารย์สวัสดี
สวัสดีครับ ส่วนสำคัญ ของเศรษฐี มี การ บูรณะ บริเวณนี้ก็ยังไม่ได้ บูรณะ ที่สังขรณ์ ยังไม่ได้ มายังไม่ได้ สิ่งที่เรียกว่า ไม่ได้ <coughs> ทำให้เสร็จยังทำ ทิ้งไว้ <coughs> เพราะว่ามัน ต้องใช้ทุน ให้การที่จะ <coughs> บูรณะ การที่สร้าง ส่วนต่างๆให้ สมบูรณ์ บ้าน เศรษฐีเขาก็มี กำแพงล้อมไว้ ตามลักษณะ ของ ผู้ มีบุญ บริเวณนี้ก็มีอิฐเก่ามีอะไรมากมาย เขาก็ยังไม่ได้ ขุดค้น ที่ ก็มาดูสัมผัส บ้าน เศรษฐี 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 <coughs> มันก็เป็น พวกอิฐเก่าพวกอะไรเนี่ย เยอะมากครับ เศรษฐี ที่ผู้ใจบุญ